สวัสดีค่ะนักเรียนที่รักทุกๆคนนะคะ วันนี้กลับมาพบกันเช่นเคยนะคะ กับคุณครูจันทาบุญพืช ในรายวิชาประวัติศาสตร์ พร้อมแล้วยังคะ ถ้าพร้อมแล้วไปเรียนเลยค่ะ นักเรียนคะ วันนี้เรามาเรียนเรื่องการเปลี่ยนแปลงของชุมชนเกาะเกร็ดนะคะ มอญได้ชื่อว่าเป็นชนชาวหนึ่งที่มีประวัติศาสตร์และวัฒนธรรมอันโดดเด่น ครั้งหนึ่ง ชาวมอญเคยมีดินแดนเป็นของตนเอง ซึ่งอยู่ทางตอนใต้ของประเทศ สาธารณรัฐแห่งสหภาพเมียนมา มีความจำเป็นบางอย่าง จึงต้องอพยพเข้ามาอาศัยในประเทศไทย สมัยกรุงศรีอยุธยาค่ะ แม้จะเข้ามาตั้งถิ่นฐานในประเทศไทย รวมถึงกระแสสังคม จนได้รับผลกระทบให้เกิดการเปลี่ยนแปลงในวิถีชีวิตความเป็นอยู่ที่ต้องมีการแข่งขัน ท้ายที่สุดก็ยังคงสามารถประพฤติปฏิบัติตนตามขนบธรรมเนียมประเพณีของตนให้รุ่นหลังมีการอนุรักษ์ประเพณีสืบทอดต่อกันมา วิถีชีวิตของคนไทยเชื้อสายมอญเกาะเกร็ด จังหวัดนนทบุรี ในปัจจุบันมีผู้ใช้ภาษามอญน้อยลง โดยมากจะเป็นมอญผู้สูงอายุยังพูดภาษามอญระหว่างกันอยู่บ้างค่ะ เกาะเกร็ดเป็นชุมชนที่มีคนอาศัยอยู่มาตั้งแต่สมัยอยุธยา เกาะนี้เกิดจากการขุดขยายคลองลัดเกาะน้อย เพื่อใช้เป็นเส้นทางลัดในการเดินทาง โดยเรือขึ้นล่องระหว่างกรุงศรีอยุธยาค่ะ มอญเกาะเกร็ดเป็นชาวมอญที่อพยพมาจากเมืองเมาะตะมะ ชุมชนมอญเกาะเกร็ดยังเป็นชุมชนริมน้ำแห่งหนึ่งที่มีความสำคัญในอดีต ทั้งนี้เพราะเป็นชุมชนที่อยู่ใกล้ด่านปากเกร็ด มีลักษณะเป็นอ่าวใหญ่ การตั้งบ้านเรือนที่อยู่อาศัยของประชากรบริเวณเกาะเกร็ด ตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบัน ส่วนใหญ่ตั้งบ้านเรือนอยู่ริมแม่น้ำเจ้าพระยา เหมือนวิถีชีวิตของชาวไทยทั่วไป ที่นิยมตั้งบ้านเรือนอยู่ริมแม่น้ำ เพื่อสะดวกสบายในการใช้น้ำ อุปโภค บริโภค รวมถึงการใช้เส้นทางในการคมนาคม ลักษณะการตั้งบ้านเรือนมอญเกาะเกร็ด คือการตั้งบ้านเรือนกระจายตามพื้นที่เกษตรกรรมนะคะ นักเรียนคะ เรามาดูประชากรนะคะ ประชากรมีมากมายหลายเชื้อชาติ ได้แก่ ไทย จีน มอญ สภาพเศรษฐกิจของตำบลเกาะเกร็ดปัจจุบัน มักจะขึ้นอยู่กับภาคการเกษตร จะเป็นชาวสวนที่เน้นการทำสวนผลไม้ยืนต้นเป็นหลัก และทำสวนผัก รองลงมาเป็นอุตสาหกรรม เน้นอุตสาหกรรมในครัวเรือนที่สร้างชื่อเสียงให้กับเกาะเกร็ด คือการผลิตเครื่องปั้นดินเผาประเภทต่างๆนะคะ ทั้งเครื่องใช้ในชีวิตประจำวัน และของที่ระลึกต่างๆ ยังมีประชากรบางส่วนที่มีอาชีพทำงานด้านหัตถกรรม สานเข่งปลาทู รวมถึงมีอาชีพค้าขาย รับซื้อผลผลิตทางการเกษตรไปขายทั้งในและนอกชุมชนนะคะ เครื่องปั้นดินเผาของมอญเกาะเกร็ด จะมีลักษณะเฉพาะเป็นเอกลักษณ์ เป็นเครื่องปั้นดินเผาประเภทเนื้อของดินไม่เคลือบ มีความพรุนตัวมาก จะทำจากดินเหนียวที่เกาะเกร็ดผสมกับทรายในแม่น้ำเจ้าพระยาค่ะ นอกจากนี้เรื่องอาหารพื้นบ้านของชาวมอญและการแต่งกายยังเป็นอีกจุดหนึ่งที่สะท้อนให้เห็นถึงวัฒนธรรมประเพณีของมอญได้เป็นอย่างดีค่ะ มอญถือว่าเป็นชนชาติที่ถือได้ว่า มีวัฒนธรรมความเชื่อเกี่ยวกับผี ยึดถือปฏิบัติอย่างเคร่งครัด ประเพณีจะมีผีเข้าไปเกี่ยวข้อง ทำให้เกิดประเพณีการรำผี ประเพณีการรำเจ้าพ่อ วัฒนธรรมมอญเกาะเกร็ดที่สำคัญที่มีชื่อเสียง คือการรำมอญค่ะ แม้ปัจจุบันมอญไม่มีประเทศเป็นของตนเอง ต้องอาศัยอยู่ในดินแดนของประเทศอื่นๆก็ตาม แต่ชาวมอญก็ถือได้ว่าเป็นชนชาติที่ยึดถือความเชื่อ และปฏิบัติตามความเชื่อ ขนบธรรมเนียมประเพณีอย่างเคร่งครัด ซึ่งจะเห็นได้จากประเพณีเกี่ยวกับชีวิต การตั้งครรภ์ การเกิด การโกนจุก การบวช การแต่งงาน จนถึงทำงานศพ และประเพณีในเทศกาลต่างๆ เชื่อเรื่องผีและสิ่งลี้ลับ นักเรียนคะ เรามาดูสภาพสังคมของชาวมอญเกาะเกร็ดแต่เดิมนะคะ จะเป็นสังคมที่ค่อนข้างสงบ ประชาชนมีวิถีที่เรียบง่าย แต่เมื่ออำเภอปากเกร็ดฝั่งแม่น้ำใหญ่เริ่มพัฒนา ก็ส่งผลให้เกาะเกร็ดเริ่มมีการเปลี่ยนแปลงขึ้น ตามไปด้วยนะคะ รวมถึงคติค่านิยมความเชื่อของชาวมอญ ซึ่งส่วนใหญ่เห็นว่าคติความเชื่อดั้งเดิมเป็นสิ่งที่งมงายไร้เหตุผล โดยเฉพาะในเรื่องผีจึงเลิกปฏิบัติกัน ยังคงมีการอนุรักษ์ประเพณีบางอย่างที่ปฏิบัติสืบต่อกันมา จากกระแสวัฒนธรรมของสังคมเมือง และภาวะเศรษฐกิจที่เปลี่ยนแปลง ส่งผลให้สภาพสังคมที่เคยสงบ มีวิถีชีวิตที่เรียบง่าย ของชุมชนชาวมอญเกาะเกร็ดกำลังจะหมดไป กลายเป็นสังคมที่ต้องแข่งขันเพื่อความอยู่รอดเหมือนสังคมเมืองมากขึ้น ช่วงกิจกรรมท้ายบทเรียนนะคะนักเรียนมาช่วยกันตอบคำถามกันนะคะ ข้อหนึ่ง เกาะเกร็ด อำเภอปากเกร็ด อยู่ที่จังหวัดอะไรคะ ช่วยกันคิดนะคะ คุณครูจะนับนะคะ หนึ่ง สอง สาม ได้หรือยังคะ ตอบเลยค่ะ จังหวัดนนทบุรีครับ เก่งมากค่ะ ข้อสอง ชาวมอญเกาะเกร็ดเข้ามาอยู่ในประเทศไทย สมัยใดคะ ช่วยกันตอบนะคะ คุณครูจะนับนะคะ หนึ่ง สอง สาม ตอบพร้อมๆกันนะคะ สมัยอยุธยาค่ะ เก่งมากค่ะ ข้อสาม ชุมชนชาวเกาะเกร็ด อาศัยอยู่ริมแม่น้ำอะไรคะ ช่วยกันตอบนะคะ คุณครูนับนะคะ หนึ่ง สอง สาม ได้หรือยังคะ ตอบเลยค่ะ แม่น้ำเจ้าพระยาค่ะ เก่งมากค่ะ ข้อสี่ เหตุผลใดที่ชุมชนชาวเกาะเกร็ด จึงตั้งบ้านเรือนอยู่ริมฝั่งแม่น้ำ ได้ไหมคะ ช่วยกันคิดนะคะ คุณครูนับแล้วนะคะ หนึ่ง สอง สาม ตอบเลยค่ะ เพื่อสะดวกในการนำน้ำมาอุปโภคบริโภคค่ะ เก่งมากค่ะ ข้อห้า อาชีพหลักของชาวเกาะเกร็ดคืออาชีพอะไรคะ ช่วยกันตอบนะคะ คุณครูนับนะคะ หนึ่ง สอง สาม ได้แล้วยังคะ ตอบเลยค่ะ อาชีพเกษตร เน้นการทำสวนผลไม้ และทำสวนผักครับ เก่งมากค่ะ ข้อหก ประเพณีของชาวมอญเกาะเกร็ดได้แก่ประเพณีอะไรบ้างคะนักเรียน ช่วยกันคิดนะคะ คุณครูนับนะคะ ได้แล้วยังคะ หนึ่ง สอง สาม ตอบเลยค่ะ การตั้งครรภ์ การเกิด การโกนจุก การบวช การแต่งงานครับ เก่งมากค่ะ ข้อเจ็ด ผลิตภัณฑ์ที่ทำชื่อเสียงให้กับชุมชนเกาะเกร็ดคืออะไรคะนักเรียน ช่วยกันตอบนะคะ คุณครูนับนะคะ หนึ่ง สอง สาม หมดเวลาค่ะ ตอบเลยค่ะ การผลิตเครื่องปั้นดินเผาครับ เก่งมากค่ะ ข้อแปด วัฒนธรรมชาวมอญเกาะเกร็ดที่มีชื่อเสียงคืออะไรคะ ได้ไหมคะ คุณครูนับนะคะ หนึ่ง สอง สาม หมดเวลาค่ะ ตอบเลยค่ะ การรำมอญค่ะ เก่งมากค่ะ ข้อเก้า จังหวัดนนทบุรี อยู่ภาคใดของประเทศไทยคะนักเรียน ช่วยกันตอบนะคะ คุณครูนับนะคะ หนึ่ง สอง สาม ตอบเลยค่ะ อยู่ภาคกลางค่ะ เก่งมากค่ะ ข้อสิบ พระเจดีย์ที่มีชื่อเสียงของชาวเกาะเกร็ดคือเจดีย์อะไรคะนักเรียน คุณครูนับนะคะ ช่วยกันตอบนะคะ หนึ่ง สอง สาม ตอบเลยค่ะ พระเจดีย์มุเตาของวัดปรมัยยิกาวาสค่ะ เก่งมากค่ะ นักเรียนคะ เรามาร่วมสรุปพร้อมๆกันนะคะ เรื่องการเปลี่ยนแปลงของชุมชนเกาะเกร็ดนะคะ เกาะเกร็ด เกาะกลางแม่น้ำเจ้าพระยา แหล่งท่องเที่ยวที่ขึ้นชื่อในจังหวัดนนทบุรี รู้จักกันดีในฐานะแหล่งชุมชนที่มีชื่อเสียง ในเรื่องของเครื่องปั้นดินเผา และประเพณีวัฒนธรรมพื้นบ้านดั้งเดิม ที่ยังคงอนุรักษ์ไว้ได้เป็นอย่างดี เกาะเกร็ดเป็นสถานที่ขึ้นชื่อของชุมชนกลุ่มชาวมอญ และมีเครื่องปั้นดินเผาชั้นดี เป็นสินค้าประจำของเกาะเกร็ดนะคะ โดยมีพระเจดีย์มุเตาของวัดปรมัยยิกาวาสเป็นสัญลักษณ์ประจำของท่าน้ำของเกาะ จะมีนักท่องเที่ยวมาท่องเที่ยวหาของอร่อยอร่อยกิน บ้างก็เลือกนั่งเรือชมเกาะ สินค้าเด่น เครื่องปั้นดินเผา โอ่ง กระถางเซรามิกรูปร่างต่างๆ ในราคาย่อมเยา มีให้เลือกมากมาย เกาะเกร็ดยังมีชื่ออาหารสมุนไพรเพื่อสุขภาพที่อร่อย เช่น ทอดมันหน่อกะลา ดอกไม้ทอด ข้าวแช่ นักเรียนคะ วันนี้หมดเวลาแล้วนะคะ อย่าลืมส่งใบกิจกรรมให้คุณครูด้วยนะคะ ตามที่ทางโรงเรียนกำหนดให้นะคะ วันนี้ สวัสดีค่ะ